หมอน่ะได้ยิน
ติดแม่นบ่
ตอนแรกว่าเขาใส่ใส่ของ ของแก แต่ว่าข้าว เขาเล่า
ล้างนะ
ว่าเป็นหมอ
อี
สองสาม
ทอดใส่กรอกพี่น้อง
Okay.
ติดแม่นบ่ ท้องตายไวๆ
ไปข้าวเหนียวห้อยเกลือ
เนี่ยเด้อพี่น้องเนี่ยหมู
นี่หยัง
ก่อนที่มากินของส้มตำ มีพากันกินส้มตำเอง
พี่น้อง
จะเอาบ่ปลากระเดือก
บ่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 
บ่เฮ็ดปลาหนึ่งมาแล้วจะสิทอด
บ่บ่ทอดอยู่บ่ แดดเดียวบ่ได้ทอด ลงแล้วพี่น้อง ทอดลงตำบักหุ่ง โอ้ปลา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 ขี้เดือดมื้อนี้มันก็ดีเด้อแต่มันตัวใหญ่แหม
ตายแหม หล่อแหม
กำลังเอาขึ้นหัวพี่น้องกำลัง ไปตำบักกอพี่น้อง ตำบักหุ่งบ้านเรานี่ล่ะตำบักกอนี่ใส่บักไอ้
จี้กูกับผู้หนึ่งแหละ อีลั่นกันเลย
บักเขือ
ถึงพ่อนอน
ลงไปก่อนพี่น้อง
อยู่บ้าน
บักเขือบ่หันบักเขืออันนี้บักเขือไอ้เทพ เทศ
กินกับปุ้นแล้วเสียดายมันเหรอเสีย
เนี่ยโอ้อ่อนอย่างดีเลยพี่น้อง
สองเลยอ่ะ ตายเหมือนปะนี่เอ้าตายเหมือน
เขือเรา
อ่อน
มีบักกอกพร้อมเด้พี่น้องใส่
เออ
Okay.
เออ
มีบักกอกพร้อม
เออ
เอาบอกเสียเสียหายหน่วยนี่
บักกอก เนี่ย ใส่แก้วไปแล้วบักเขือเคี่ย ไอ้ตำนี่มีหลายเมนูพี่น้องไอ้มี ทอดปลาทอดปลากอทอดหมู
Okay.
ทอดปลาขี้เดือดว่าซั่นนึ่งนึ่งปลาข่อ นึ่งปลาข่อใส่เคียงอย่างดีเลยพี่น้อง ถ้ามาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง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 ตำบักหุ่งแบบบ้านบ้านเรากันพี่น้อง นี่ปลาแดกนัวๆนี่กำลังโอ้หอม
ย่างจากโตกับปูเอามาใส่
มีมีมีปูบ้านเราอีกเด้อพี่น้อง ปูไอ้ปูดองไหม เดี๋ยวใส่ปูดองลงไปอีก แซ่บจั๊วจ๊าดเลย มีปูแดงดองนำเด้พี่น้องปูแดงดองบ้านเราใส่ให้มันนัวให้มันหอม ไข่ไข่ ไข่เต็มท้อง นี่ อีปูดองพี่น้อง
ตัวน้อยๆกับไข่
ตัวน้อยพู้นเห็นบ่ไข่มัน เขาเจ้าดองนัวๆแหมพี่น้อง กินกับข้าวอย่างแซ่บเลย
จงไว้จะตำอีกเถียวนึงแล้วเนาะสามตัว
เออจงจงจงไว้นะจงไว้ตำอีกเทื่อหนึ่ง
จงไว้สามตัว
โอ้ไข่เต็มท้องพี่น้อง ยั่วยั่วยั่วก่อนพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากัน ผงนัวพี่น้อง กาโนโมโตะอย่างดีโอ้เต็มช้อน โอ้ยังงั้นใส่บักหุ่งก็หอมแล้วพี่น้องเอ๋ย
Okay.
หอมไอ้กะปูกับบักกอกว่าซั่นพี่น้อง ว่า น้ำลายข้อยแตกเดะ อือ โอ้ อยากแล้วพี่น้องอยากแล้วพูดน่ะสีสัน นึ่งปลาเข้ากันพี่น้องพูดน่ะ โอ้ยปลาคอที่สุกแล้วพี่น้อง ตำหุ่งทางพุ่นมาเบิ่งปลาคอก่อนเดี๋ยว อืมเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยพุ่นเคียง เดี๋ยวๆปิดไว้หน่อยกันพี่น้อง โอเค กลับมาเบิ่งตำบักกอเฮาพี่น้องอุ้ยพี่น้องซีมซีมแตะ ซีมซีมพี่น้อง เดี๋ยวซีมกันพี่น้อง โอเคพอพี่น้องนี่ข้าวปุ้นมีพร้อมพี่น้องถุงข้าวปุ้น มากินนำกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเปีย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  ขูดซากขูดซาก เนี่ยพี่น้อง เอ้ยพี่น้อง กรอก ไปไปแต่ไม่กินนำกันพี่น้องเดี๋ยวปลาคอออก นี่พี่น้องสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวไปเทศหลายกันนั่นไปอุ้ยนี่พี่น้อง เรียบร้อยอุ้ย น่ากินมากพี่น้องไปกินนำกันพี่น้อง หนึ่งปลาคอใส่เคียงย่างนี้ นี่มี จากยางมาหายาง มีแก้ว หนึ่งปลาคอ ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วก็คุณ
ไก่
อิหยัง
ไก่ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อบทอดหมูปลาคอแล้วก็ทอดปลาอีเดือดพี่น้อง ข้าวปุ้นก็มีมากินนำกัน
ตาม
เฮ้ยอิหยัง
ตัวอย่างนางทางนี้
โอ้ยอิหยังมึงวะ ทางนั้นทางนี้หาขวาง มาพี่น้องกินนำกัน แซ่บกันได้บ้านนี่
มันแล้วขอบคุณ
แซ่บดีครับ นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวเต็มกล่องเอ้ยปลาคอฮ้อนๆพี่น้อง เขาสาสางมาเขาเจ้ามาจากบ้านนี่ อันนี้ เคียงแน่นๆพี่น้อง อืม แซ่บเลย เนื้อนุ่ม ตำแซ่บสุดยอด
เผ็ดบ่
จะจะสิกินหยังเด้อบัดนี้ มายับมาแต่
เผ็ดบ่เผ็ด
จะสิกินหยังวะเนาะ
กินเพราะว่าตำเผ็ดเผ็ดแล้วแต่ว่าพอมันบ่ให้ใส่บักพริกหลาย
มันหลายอย่างนะ โอ้ยเผ็ดคักหลายกินบ่ได้ อืม ปลาคอไหม
เอามาแกกินได้
ใส่ไหม ขอใส่เด้อ
เผ็ดแน่อยู่
อืม ใส่พี่น้อง โอ้เนื้อย่างนุ่มว่ะ
อย่างนี้นะ
เอาอีกแล้วสุดยอดอีกแล้ว
คือว่าเอาอีกกัน
โอ้ยใส่ไหมกิน
อืม
ธรรมดา
โอ้
อืม
โดนๆได้กินเด้อนี่บ่ได้เมียจักเที่ยนี่ ตำกับแจ่วบำ
สุดยอดเนาะ
มันเนี่ยภาษาสั่ง
เป๊ะๆ
ผมอยู่วะ
หือ
ทางนี้นะ
ขนาด
ข้างหน้า
อืม
บ่รู้แหล้วจักขมบ่ขมแหล้วผักคะน้าเนาะ ตำบักหุ่งกันพี่น้อง
อืมดี
อืม เนื้อนุ่มอีหลีว่ะแม่ เอาแม่ปลาข่อ
ตักนี่เขาไปนำเออสุดยอดเลย
สุดยอดเนาะไอ้ ตำใส่เคียงอย่างดีไหม
ตักเที่ยง
วิตามิน
เฮ็ดเบิ่งทรงนี่บ่สนใจตำบักหุ่งเด้อบัด
แซ่บปลาซะแล้ว
คือวางสั่นเนาะบัด
แซ่บปลาเลยพี่น้องบักเก็ต อืม
อืม
จ้ำกับแจ่วออกมาร้อนๆเนาะ
เนี่ยเนาะ
ไอห่วยๆพี่ทางพี่ ยัง
มันเอิ้นมาไพ่นะสูงน่าถามกัน
บ่บ่มีหม้องกิน
เออ
มันกินแล้วแล้ว
กินเขาคือยองม่วงม่วง
อืมกินจ้ำแจ่วพี่น้อง
สนใจป่ะบุ๊
อืม
มันเปล่าคุณเปล่าเล่นเกม
นุ่มคัก
อืม
แต่กินหยัง เลือกกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง อืม สุดยอด พี่แล้วแนวสิ ของมักหลายปลาข่อ หาแก้มแหมแต่ แก้มของแซ่บตัวแก้ม
เป็นปลา
อืม โอ้แต่ว่าเนื้อมันนุ่มอะ
แบบดีอีหลี
สดๆเด้อ
ก็ ให้สูงถ้าว่าสาใหม่
สุดยอดแฮงอะ
เนื้อหวานเนาะกิน
บ่ว่าแล้ว
เลือกกินง่ายๆเลยพี่น้อง บ่ได้เมียบ้านโดน ใส่กินบ่ได้เด้อมันหนาว
รู้สึกว่าสิสาวต่างนะ นี่นั่ง ไอ้
สร้างอยู่บ้านก็หลายแล้ว
ไอ้
ๆสางหน้าประไหมมีปลาบ่
บ่ไอ้อันนี้ไหมสาวต่างล่อ
มี
สาวต่างช่วงงานบวชไหม
อ๋อ
โอ้ หลายเด้อ สร้างยามใดก็หลายเติบคือกันปลา
สร้างไว้นี่คือบ้า
ตัวนึง สร้างเรา
เขาไปลักกินหมดแล้ว
มีหยังบ่สาลุงเขาว่า
อืม น้องสาวว่าเขาไปไปเอาเอาแหไปว่านกิน
ไม่เหลือหลายปีแล้ว วัน
แม่นแล้วให้เขาลักกินบ่พากันสาเอง โอ้ย
วันนี้มีตัวใหญ่
เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่ม นี่มัน
โอ้แสบอีหลี
เอาปลาขี้เหลือมาซิมมา
เออ <laughs>
มันต่างผักอีเดิด
เพิ่นบ่ได้ใส่เกลือเนาะ เจ้าว่าแม่นปลาใบอันหมักทำไมนี่
โอ้ยข้าวเหนียวเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันบ่ได้ใส่
เลือกเลือกกินบ่ถูกส่วนมากสิกินแนวนี้แหละนี่ ปลาข่อนี่
แสบอีหลีเอา
มันต้องใส่เกลือแหน่จังหน่อย
เนื้อหวาน
อืมก่อนเลย
อืม
เนื้อหวานว่ะ
อ่ะเพิ่นบ่เอา
เอาไว้หั่นล่ะเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวกินปลาข่อกัน
เยอะบ่
สุดยอดอีหลี ตาห่วย
แก้มใส่อยู่ไสวะ
วางเว้นที่ไหนว่าอยากกินส้มตำนะ
อยากกินเผามัน
อืมใส่ ดึงนี่ให้แหน่กิดดึงซื้อนี่ให้แหน่ ดึงอันนี้
เดี๋ยว
โอ้ยอยากจะบ่จำไง ดึงลงไปกูสิกัดกิน นี่หม้องนี้ลงไป
ใส่มันนะ
เออกูบ่มีมือถือกูจับ
มันบ่ขมเหรอ
โอ้ยผมกินคือเก่าใส่ อืม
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 คมเลยวะ
ขมตัวใส่
นี่ละ มันเป็นลมคมเป็นยาบีแล้วเนาะดีมันเนาะดีปลา
อืม
อืมกินแข่งกันบัดเอา
ดีปลาเนาะ
<laughs> ปลาคอ
ของแซ่บเลย เนี่ยม่วนเข้าไปโลด
อืม
หลายอย่าง
อืมอ่ะ
เนี่ยนุ่มๆนะเนาะ จะกินไป คือบ่กิน แซ่บไหมอะแซ่บ
ข้อยมัก
มาเผ็ดนะ
ฮะ
ข้อยมักกินแบบเผา
ฮะ
เผาเอา
อ๋อปลาเผา
อ้าวว่าเผากินบ่ได้ติ
บ่บ่มักแต่เป็นอันนี้บ่ค่อยมัก
โอ้ยแซ่บ
เผาเผาเกลือมั้
เผาให้มันแห้งๆหนังแห้ง
เออ กินบ่เป็นดีแล้วเดี๋ยวสิเบิด
อ๋อ
ๆบ่ค่อยมัก
ให้ผู้กินเป็นกิน
<laughs>
เวลาเวลาไปสาสางแม่นบ่
อ๋อ
โยนขึ้นมาหักคอแล้วก็เสียบเอาตะเฟียงสุมเลย
นั่นแหละบ่ หาข้อถิ่มลงไฟบ่
เอาเฟียงสุมมาเลยนะ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดแบบแม่น
เฮ็ดหยังวะเฮ็ดหยังบ่
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยว
แบบ
มันมันร้อนไหม แบบว่า มันออกมาใหม่มัน มันร้อนอยู่นะเรากินลงไปมันก็ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ทั้งวันทั้งเผ็ดอ่ะ ทั้งวันทั้งเผ็ดอ่ะ
ทั้งแซ่บ โอ้ย
อืม
เนี่ยมันหวานเนี่ยฝัน เนี่ยปลาไหมปลาคอไหม เนี่ยหวานเนี่ย
อืมตั้งแต่แม่งแม่
อร่อยอะ
ใกล้ๆไปไปยานมัน
หืมเอาไว้หางานหน้าเด้เอาเลย
แซ่บแม่งดีว่ะ
แม่งก็หอนเหรอ
เรื่องมัน
อืม
<laughs> หอนปลาเลยปลา
มันสุกใหม่ๆก่อน
แซ่บ บ่ได้เว้า บ่ได้เว้าเล่นเด้แซ่บอีหลี กินกับน้ำจิ้มนี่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 
แซ่บแม่งอ่ะ
น้ำจิ้มไอ้บักนาวบักเขือไอ้เกี๊ยเอ้ย
แซ่บจนบอกบ่ถูกเลย
บัดนี้ หันมาทางนี้บัด
อืม อืม
ถ้าแม่นตำบักหุ่งเผ็ดนี่ โพดไปแล้ว กูบอกแล้ว
อืม อืมเนื้อออกดังแล้วมันเนาะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อิ่มแล้วบ่เอ้ย
บ่
หาร้านกินวะ
กูนึกว่าอิ่ม
ไปล้างมือ
น้ำมั้ย
ดีใจเบิด
ไปหาเป๊ปซี่มาตั้งขางกูหนูก็เสีย
กูนึกว่ามันอิ่มกูดีใจเบิด
ฟังเป๊ปซี่
ของแซ่บยังบักหลายเนาะ
ปลาไม้มาไว้ครับโอ้ปักจีเลย
แม่มาตั้งขางพี่มือ
อ๋อ
มันเป็นน้ำซุปแห่งดีเด้ไอ้ฟัน
อ๋อ
เอาอายบ่กินมันคือบ่
หมอมาแม่
ไม่อาย
นี่
ข่อยมีทุเรียน ว่า นั่นนะ
เอา โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวก่อน
อ๋ออะไรกินส้มตำ
กำลังแซ่บ
ฮะ
เอาไว้ส่ำนี้กัน
หวยหยัง